สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับเข้าสู่ช่องหมอดู YouTube อรมณีจันทร์นะคะ ก็สำหรับคลิปนี้นะคะ จะเป็นคำทำนายของชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนมิถุนายน พศ 2564 นะคะ ก็คลิปนี้นะคะเราก็จะใช้เป็นไพ่ทาโร่แล้วก็ไพ่ออราเคิลในการเปิดดวงนะคะ ก็คลิปนี้จะเป็นของท่านที่เกิด ตั้งแต่วันที่ 16 เมษายน จนถึงวันที่ 15 พฤษภาคมของทุกปีค่ะ ตั้งแต่ 16 เมษาจนถึง 15 พฤษภาค่ะ สวัสดีค่ะ ก็ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนมิถุนายนนี้นะคะ จะมีคนนะเอาหนี้สินที่เขาติดค้างท่านเนี่ย เขาจะเอาเงินมาคืนค่ะ คนที่แบบติดเงินท่านเนี่ยจะเอาเงินมาคืน และจะเป็นจังหวะที่ท่านจะมีชื่อเสียงจากไพ่นะคะ คือว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ยจะเป็นจังหวะที่ท่านเนี่ยมีชื่อเสียงมาก จะมีคนสนใจในตัวท่านเยอะ มีคนที่แบบมองว่าท่านเนี่ยเป็นคนที่น่าสนใจ มีแบบเจิดจ้าเจิดจรัส มีความโดดเด่น เป็นช่วงที่แบบเหมือนคนเขาจะมองว่าเนี่ยท่านน่ะเป็นคนมีเสน่ห์จังเลยเนาะ เป็นคนที่แบบมีความเจิดจ้า เจิดจรัส มีจังหวะที่ดีที่จะมีชื่อเสียง หากในเดือนมิถุนายนเนี้ย หากในเดือนมิถุนายนนี้ท่านไม่ใช่คนที่เก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้าน ท่านจะหาเงินได้เยอะเลย เพราะว่ามันจะมีคนน่ะ ช่วงเดือนมิถุนายนน่ะ จะมีคนมาติดต่องานจากท่านเยอะ มีคนมาติดต่องานท่านเยอะอะ เช่นอาจจะหากท่านเป็นดาราหรือเป็นนักร้องเนี่ย มันก็จะมีคนมาติดต่องานท่านว่า เนี่ยสนใจไหมมาเป็นพรีเซนเตอร์สินค้า จะมีคนน่ะมาติดต่องานท่านเยอะ จะได้เงินได้เงินได้ผลประโยชน์จากธุรกิจจากงานที่ทำเนี่ยเยอะมาก ในด้านการทำงานเนี่ยนะบอกได้เลยว่าเป็นจังหวะที่ดีมาก ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษในเดือนมิถุนายนเนี่ยท่านจะหาเงินได้เยอะ แต่มันก็จะมีคนแบบมาชอบมาทำให้ท่านรำคาญใจ มีคนน่ะมารบกวนเหมือนท่านน่ะอยากจะทำงาน คือตัวท่านน่ะอยากจะทำงาน แต่มันก็จะชอบมีคนน่ะมาทำให้ท่านไม่สบายใจ มาทำให้ท่านแบบ รำคาญน่ะ เหมือนท่านอยากจะทำงาน แต่พวกผึ้งอ่ะมันก็ชอบมาตอม แต่ในเดือน จะได้เงินจากงานที่ทำ แล้วก็เป็นเงินได้จะหาเงินได้หลายทางด้วย แล้วก็ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ยมันเป็นหมีที่ว่ากลัวนายพรานมาล่า หมีตัวเนี้ยมันจะหลบอยู่ในถ้ำ แล้วมันก็มีอาการแบบเหมือนคนเป็นโรคหวาดระแวง ซึ่งมันก็สะท้อนในเชิงลักษณะที่ว่า เนอะ เราอะกลัวจังเลย เนี่ย เราอะกลัวจังเลย เรากลัวจังเลยว่าเนี่ยถ้าเราออกไปเที่ยวนอกบ้านนะ หรือถ้าฉันออกไปเดินช้อปปิ้งในตลาด ไปช้อปปิ้งในห้าง ฉันกลัวจังเลยว่าฉันจะไปติดโรคมา ฉันกลัว เหมือนกับว่าคือช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ยคุณจะมีอาการแบบเหมือนกลัว กลัวที่จะออกจากบ้าน <laughs> มีอาการหวาดกลัว แต่คุณได้ไพ่นกฟีนิกซ์นะคะ นกฟีนิกซ์เป็นนกอมตะ สามารถตายแล้วก็เกิดใหม่ได้ นกฟีนิกซ์เนี่ยเป็นนกอมตะ เมื่อมันตายลงเนี่ย มันก็จะถือกำเนิดใหม่จากกองเถ้าถ่านของตัวเอง เพราะฉะนั้นเนี่ยคุณน่ะก็จะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ แล้วก็มีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ มีเกณฑ์ได้ลูกนะ ท่านจะมีชื่อเสียงนะคะ ประกอบกับว่าจะมีจังหวะดีๆที่มีโอกาสจะได้เงินก้อนโต ถ้าหากเจ็บไข้ได้ป่วยอยู่เนี่ยจะเจอหมอเก่งๆมารักษาเลย ในการเดินทางเนี่ยจะทำให้ท่านเนี่ยประสบความสำเร็จทางด้านการเงินในการเดินทางจะประสบความสำเร็จอย่างมากในด้านการเงิน แต่ในด้านความรักไม่ค่อยสมหวังเท่าไหร่ หลายท่านเนี่ย ปาร์ตี้จัดปาร์ตี้แห้วหวานได้เลย จัดงานปาร์ตี้แห้วหวานได้เลย ก็คือว่า ไม่สมหวังในความรักค่ะ สาวโสด หนุ่มโสด พ่อม่ายแม่ม่ายเนี่ย ไม่ค่อยสมหวังในความรักอะ ดวงเรื่องความรักมันไม่แบบ ไม่แจ่มใส ดวงเรื่องความรัก ไม่แจ่มใส ไม่โอเค ไม่ work ไม่แจ่มใส ไม่โอเค ไม่ work แล้วก็เป็นช่วงที่ท่านพยายามวิ่งหนีปัญหาวิ่งหนีศัตรู ท่านจะมีปัญหานะคะ ตัวคุณน่ะ ตัวคุณเนี่ยจะมีปัญหาบางอย่างเกิดขึ้น คุณจะมีศัตรูนะ เป็นเพศชาย เนี่ยจะมีศัตรูเป็นเพศชายแก่ๆ แต่จะมีผู้ใหญ่นะ ให้ยื่นมือเข้ามาช่วย ท่านจะได้รับความช่วยเหลือจากเพื่อนผู้หญิงนะ จากไพ่ชุดนี้ก็คือเราก็สะท้อนได้ประมาณว่า มันอาจจะมีโอกาสที่ดี มันอาจจะมีจังหวะที่ดีบางอย่างอะที่ว่าจะทำให้ท่านเนี่ยสามารถ หาเงินหรือหาผลประโยชน์ได้มากขึ้น นะ มันจะมีจังหวะที่ดี ที่จะทำให้ท่านเนี่ยได้เงิน โดยที่ตัวเองอะ ไม่คาดคิด ก็เป็นเงินที่ได้มาแบบไม่คาดคิด ได้มาแบบฟุกๆมีโอกาสที่แบบเหมือนจะจับ เขาเรียกว่าจับเสือมือเปล่าอ่ะ เขาเรียกว่ามีโอกาสที่จะได้เงินแบบฟุกๆ เหมือนคนที่ จับเสือมือเปล่าได้ ก็คือว่าไม่คิดว่ามันจะได้เงินแต่มันก็ได้ ไม่คิดว่า มันจะได้เงินเยอะ แต่มันก็ดันได้เงินเยอะ เหมือนคนซื้อของมา100อ่ะ แต่ขายได้ 1,000 อะไรประมาณเนี้ย มันจะมีตัวคุณอ่ะ จะมีจังหวะดีๆ ที่จะได้เงินก้อน ทีนี้เรามาดูความรักของคุณดีกว่า คลิปนี้อ่ะดูได้ทั้งชาวราศีเมษกับลัคนาเมษนะคะ This could be the one you have already met the romantic partner you seek. You deserve love. Give your relationship a chance.
คือคุณเนี่ยต้องการ คือคุณเนี่ยต้องการที่จะให้เพศตรงข้าม ปฏิบัติกับคุณน่ะด้วยความให้เกียรติ คุณต้องการที่จะให้เพศตรงข้ามเนี่ย ปฏิบัติคุณด้วยความ นุ่มนวลอ่อนโยน คุณต้องการที่จะให้เพศตรงข้ามเนี่ยสนใจในตัวคุณนะ แล้วก็ในเดือนมิถุนายนเนี่ยคุณอาจจะได้ทำงานร่วมกับเพศตรงข้าม จะมีการทำงานร่วมกัน และพัฒนาไปสู่ความรักได้ คุณต้องการที่จะให้เพศตรงข้ามเนี่ยมอบความรักให้คุณหรือให้ความสนใจคุณเป็นพิเศษ คือคุณอะต้องการให้เพศตรงข้ามเนี่ยสนใจคุณเป็นพิเศษ แต่ว่าคุณน่ะไม่พูด คือบางครั้งเนี่ยคุณน่ะจะเป็นคนที่ แบบ กล้าแสดงออก แต่ว่าในเรื่องความรักเนี่ยบางทีอะคุณก็ไม่รู้ว่าจะ คือเป็นคนทำงานเก่ง แต่ในเรื่องความรักเนี่ยไม่ค่อยเก่ง จะเป็นคนที่ทำงานเก่งอะ แต่ในเรื่องความรักบางทีก็ ไม่รู้ว่าจะต้องทำยังไง อะไรประมาณเนี้ย คือเป็นคนทำงานเก่ง แต่ในด้านความรักเนี่ยคุณไม่รู้วิธีการวางตัวกับเพศตรงข้ามที่ดี โอ้ ไพ่ดีมากเลยนะ คือ สิ่งที่คุณน่ะเคยอธิษฐานจิตขอพรต่อสิ่งศักดิ์สิทธิ์ สิ่งที่คุณเคยอธิษฐานจิตขอพรน่ะกับ เบื้องบนน่ะ เบื้องบนเนี่ยจะประทานพรให้ เบื้องบนจะประทานพรสิ่งนั้นให้คุณสมหวัง เช่นคุณอยากมีลูก ในอนาคตคุณก็จะสมหวังในสิ่งที่คุณเคยขอพร หรือคุณอาจจะเคยไปบนไว้ว่าอยากจะถูกหวย อยากจะมีบ้านสักหลังเนี่ย สิ่งนี้หมายความว่าคุณน่ะก็จะสมหวังในสิ่งที่คุณจะสมหวังในสิ่งที่ตัวเองต้องการ เมื่อคุณต้องการสิ่งใด หรือคุณอยากจะได้สิ่งใดเนี่ย ให้คุณเนี่ย ตั้งมั่น ตั้งมั่น ตั้งมั่นในความดีนะคะ ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย เหมือนคุณน่ะจะ อันนี้เป็นไพ่แม่ชีนะ เหมือนคุณเนี่ยจะเริ่มสนใจทางด้านศาสนา คุณจะสนใจทางด้านศาสนามากขึ้น โดยที่คุณเองอ่ะ คุณก็รู้คำตอบดีอยู่แล้วในใจนะว่า คือช่วงเนี้ยมันเป็นช่วงที่เหมาะที่สุดในการ เก็บเนื้อเก็บตัว เก็บตัว เก็บตัว เป็นช่วงที่เหมาะในการเก็บตัวอยู่กับบ้าน สวดมนต์ไหว้พระ คือคุณรู้คำตอบดีอยู่แล้วว่าในเดือนมิถุนายนเนี้ย คุณควรจะเก็บตัวอยู่กับบ้าน ดูหนังฟังเพลง สวดมนต์ไหว้พระไป คนใช้ คุณอาจจะได้ลูกน้องในช่วงเดือนมิถุนายนเนี่ย คุณน่ะอาจจะได้ลูกจ้างผู้หญิงมาเพิ่ม ได้ลูกน้อง ได้ลูกจ้าง ผู้หญิงมาเพิ่มนะคะ คุณรู้สึกสิ้นหวัง มีความทุกข์เกิดขึ้นในใจ คุณมีเกณฑ์ที่จะตั้งครรภ์ คุณมีเกณฑ์ที่จะไปทำผู้หญิงท้อง มีเกณฑ์ที่จะได้ลูกนะคะ มาดูคำแนะนำจากไพ่นะคะ Solitude Solitude ไพ่ใบนี้หมายถึงอยู่คนเดียว เงียบๆ อยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียว Solitude แปลว่าความสันโดษ พระพิฆเนศบอกว่า ในช่วงเดือนมิถุนายนเนี้ย คุณควรจะอยู่คนเดียวค่ะ ควรจะอยู่คนเดียว ทำอะไรคนเดียว เก็บตัวอ่านหนังสือ เก็บตัว เก็บเนื้อ ควรจะอยู่คนเดียว เก็บเนื้อ เก็บตัว อ่านหนังสือ เตรียมสอบเอ็น อยู่คนเดียว เก็บเนื้อ เก็บตัว ท่องตำรา อยู่คนเดียว เก็บเนื้อ เก็บตัว ดูหนัง ฟังเพลง เล่นเกม วาดรูป หรืออะไรก็ตาม Once you are embrace the inner divine and your own scarlet solitude มันเป็นช่วงเวลาที่สิ่งศักดิ์สิทธิ์เนี่ย อยากให้คุณเนี่ยอยู่คนเดียวเพื่อค้นพบ สิ่งที่ตัวเองต้องการ แล้วก็ลดความกลัวในจิตใจ หากคุณได้อยู่คนเดียวเนี่ย มันจะทำให้คุณเนี่ยมีพลัง การที่คุณน่ะอยู่คนเดียว การที่คุณน่ะใช้เวลาอยู่คนเดียวเนี่ย มันทำให้คุณเนี่ยเข้าถึงจิตวิญญาณของตัวเองว่าคุณเนี่ยต้องการอะไรกันแน่ ต้องการอะไรกันแน่นะคะ ในชีวิต Speak with love. Seek an expert. Keep dancing.
Season Change เวลาเปลี่ยนอะไรอะไรก็เปลี่ยนฤดูกาลเมื่อมีการเปลี่ยนแปลงของฤดูกาลเมื่อฤดูใบไม้ผลิมาถึง เมื่อฤดูฝนมาถึง คุณก็จะสมหวังในเรื่องความรัก คุณจะสัมผัสกับสิ่งที่คนอื่นเข้าไม่ถึง คุณจะสนใจตัวคุณเนี่ยจะมีความสนใจในสิ่งที่เร้นลับ คุณจะมีความสุขกับการได้เที่ยวทะเล การร้องเพลง การเต้นรำ การได้เที่ยวทะเล การได้อยู่กับคนที่ตัวเองรู้สึก สนใจ การได้อยู่กับคนที่ตัวเองเนี่ย รัก สนใจ ชอบ มันจะทำให้คุณเนี่ยรู้สึก ดีขึ้นนะคะ ดีขึ้น ทีนี้เรามาดูคำแนะนำกันนะคะ บางครั้งเนี่ยคุณอาจจะคิดว่า เฮ้ย เราแบบ น่าจะ เริ่มต้นทำอะไรใหม่ๆในตอนนี้ แต่บางครั้งเนี่ยโบราณเขาสอนไว้ คนโบราณเขาสอนไว้ น้ำขึ้นให้รีบตัก ฝนตก อย่านอน เมื่อฝนตกอย่าขี้เกียจเอาแต่นอน เมื่อฝนตกให้รีบ ออกพาควายไปไถนา เพราะอะไร เพราะว่าดินน่ะ มันจะไถนาได้ก็ต่อเมื่อฝนมันตก ดินเมื่อโดนแดดร้อนมันก็จะแข็ง แข็งเป๊กเลย ดินเวลามันโดนแดดร้อนๆมันแข็งเป๊กอ่ะ จะไถยังไง ดินแข็งเป๊กเนี่ยมันจะไถได้ไง มันต้องเอาตอนที่ฝนแม่งตกกระหน่ำ summer sale เนี่ย ฝนเนี่ยมันถึงจะไถได้ คนโบราณเนี่ยเขาจะสอนให้ ดู จังหวะ ดูดวง ให้ดูดวงเพื่อดูว่าช่วงไหนดวงขึ้น ช่วงไหนดวงตก ถ้าปีไหนเป็นปีชง ปีนั้นนะไม่ควรลงทุนทำธุรกิจหรือเริ่มต้นทำอะไร เพราะจะทำให้ธุรกิจที่เริ่มทำเนี่ยประสบปัญหาหรือเจ๊งขาดทุนในที่สุด สอนให้รู้ว่าตอนนี้ดวงคุณอะขึ้นนะ ถ้าคุณไม่ขี้เกียจจนเกินไปอะคุณจะได้เงินเยอะ สอนให้รู้ว่าเนี่ยช่วงนี้ดวงตกนะ ช่วงนี้ดวงถึงฆาต ช่วงนี้ดวงตก ไม่ควรไปไหน ควรจะเก็บเนื้อเก็บตัวอยู่กับบ้านเฉยๆ เพราะว่าดวงถึงฆาต ดวงตก ถ้าออกนู่นไปนู่นมานี่บ่อยๆ อาจจะมีอุบัติเหตุรถคว่ำได้ แล้วก็สอนให้รู้ว่าเนี่ยช่วงเนี้ย ดวงไม่ดีนะ ถ้าไปสวดมนต์ไหว้พระหรือไปบวชเนี่ยก็จะมีอะไรดีๆตามมาค่ะ Everything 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 okay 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 ทุกอย่างอะสามารถเป็นไปได้ ทุกอย่างสามารถเป็นไปได้ คุณได้รับพรวิเศษ จากเบื้องบน คุณได้รับพรวิเศษจากเบื้องบน เพราะฉะนั้นสิ่งที่มันไม่น่าจะเป็นไปได้ มันก็จะเป็นไปได้ ด้วยพรวิเศษนี้ สิ่งที่คุณปรารถนาก็จะสำเร็จค่ะ New Home New Home แน่นอนเลยค่ะ ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษ คุณมีเกณฑ์ย้ายที่อยู่ มีเกณฑ์เดินทาง มีเกณฑ์ย้ายงาน ย้ายที่อยู่ New Home ก็คือบ้านใหม่ เสียเงินซื้อคอนโด เสียเงินซื้อบ้าน มีเกณฑ์ที่ชาวราศีเมษกับชาวลัคนาเมษเนี่ยจะ ย้ายที่อยู่ จะเสียเงินซื้อบ้าน มีเข้ามานะ Goodbye to the old hello to the new Goodbye to the old hello to the new ลาก่อนอดีต ลาก่อนอดีตที่เลวร้ายของฉัน Hello to the new ยินดีต้อนรับอนาคตที่กำลังจะมาถึง Hello to the new ก็คือ Hello สวัสดี สิ่งใหม่ Goodbye ลาก่อน Goodbye to the old ลาก่อนสิ่งเก่า ไพ่ใบนี้ก็คือสะท้อนว่าเนี่ย ไม่ว่าคุณจะพร้อมหรือไม่นะ อดีตน่ะมันจบไปแล้ว คุณจะได้เริ่มต้นชีวิตใหม่ ไม่ว่าอดีตที่ผ่านมาจะมีเรื่องเลวร้ายอะไรเกิดขึ้นก็ตาม แต่อนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้ มันจะมีสิ่งดีๆเกิดขึ้นมากมาย ในอนาคตที่กำลังจะมาถึงนี้จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในหลายๆเรื่องนะคะ Your desire is within reach. Have faith as everything is working in your favor. คุณมีโชคชะตาของคุณ คุณน่ะมีพรหมลิขิต คุณมีโชคชะตา โชคชะตาและพรหมลิขิตที่ลิขิตชีวิตคุณนี้ โชคชะตาหรือพรหมลิขิตที่ลิขิตชีวิตคุณนี้ จะนำพาสิ่งดีๆเข้ามาสู่ในชีวิตของคุณมาดูใบสุดท้ายนะคะ Love life. The basic of your question involve your romantic life which is now changing for the better. จะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีขึ้น ในเดือนมิถุนายนเนี้ยไม่ว่าคุณจะเป็นโสดหรือมี ครอบครัวแล้วเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในชีวิตรักของคุณ หากคุณแต่งงานแล้วคุณมีสิทธิ์ตั้งครรภ์มีสิทธิ์ได้ลูกสืบสกุล หากคุณยังโสดอยู่เนี่ยโชคชะตาจะชักนำเพศตรงข้าม โชคชะตาจะชักนำเพศตรงข้ามให้มาตกบ่วงเสน่หา ตกบ่วงพิศวาสอันล้ำลึกของคุณด้วยความที่ว่าโชคชะตาในเดือนมิถุนายนน่ะโชคชะตาจะชักนำให้มีเพศตรงข้ามเนี่ยมาตกหลุมรักคุณอย่างบ้าคลั่งด้วยอิทธิพลของดาวศุกร์ที่อยู่ในตำแหน่งที่เหมาะสม ดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่ทำตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์กับราศีเมษก็ทำให้เมื่อดาวศุกร์อยู่ในตำแหน่งที่เป็นปทุมเกณฑ์กับราศีเมษก็จะทำให้เสน่ห์ของคุณเนี่ยเป็นปทุมเกณฑ์เนี่ยก็คือมีเสน่ห์ที่หอมมากเป็นจังหวะที่มีชื่อเสียงโด่งดังมีความหอมขึ้นมาและก็จะมีคนมาลุ่มหลงในตัวคุณมากเป็นจังหวะที่การเงินดีและมีเสน่ห์มากหากคุณยังโสดอยู่เนี่ยจะมีเพศตรงข้ามหลายคนเลยที่ว่ามันหลงเสน่ห์คุณแต่ทั้งนี้ทั้งนั้นคลิปนี้เนี่ยกรุณาดูเป็นไกด์ไลน์อย่าดูแบบงมงายเพราะเป็นการทำนายดวงของคนส่วนใหญ่หรือเป็นการทำนายดวงส่วนของคนส่วนใหญ่บนโลกอ่ะมันเป็นการทำนายดวงของคนส่วนใหญ่บนโลกเพราะฉะนั้นน่ะมันก็อาจจะตรงกับคุณน่ะไม่ได้เต็มร้อยหรืออาจจะตรงกับคุณแค่นิดๆหน่อยๆแต่ดูโดยรวมแล้วก็ถือว่าการเงินความรักเนี่ยจะมีการเปลี่ยนแปลงที่ดีในขณะที่บางคนเนี่ยอาจจะต้องเลิกลา กับคนเก่าแล้วได้เริ่มต้นใหม่จะมีชาวราศีเมษเนี่ยประมาณ5คนใน10คนเนี่ยอาจจะเลิกกับแฟนเก่าแล้วก็เริ่มต้น ใหม่ก็คือ เลิกกับคนเก่าและมีการคบหากับคนใหม่ไปมันจะเป็นแบบนั้นค่ะก็สำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณทุกท่านค่ะ